เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ โดยมีน้องมะปรางลูกสาวพี่อุ๊ดจะพาไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปเราเดินทางตามน้องมะปรางไปนะครับ
พี่แม่
ทีมงานเราก็มีเยอะแยะครับ เดินมาด้วยกันตอนนี้
ตรงนี้นะคะ
ไหนครับ
ตรงนี้ค่ะ มีหญ้าแพงโกล่าแล้วก็มีหญ้า เนเปียนี่ค่ะ
เดี๋ยว ผมจะพาไปดู หญ้าแพงโกล่านะครับ นี่ใช่ไหมครับ น้องมะปราง
ใช่ค่ะ
ปลูกนานหรือยังครับเนี่ย
ก็เพิ่งมาปลูกทีหลังแปลงนี้ค่ะ
อ๋อ ทีหลังของแปลงนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ก็สวยนะครับ สวยมากเลย หญ้าแพงโกล่านะครับ มีโปรตีนมากสำหรับการเลี้ยงวัว ด้านบนนี้เป็น หญ้าอะไรครับเนี่ย
หญ้าเนเปียค่ะ
หญ้าเนเปียเนเปียจักรพรรดิใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยครับ เดี๋ยว พี่มะปรางจะพาเดินไปนะครับ มะปรางช่วย พ่อตัดหญ้าด้วยไหม
ก็ช่วยอยู่ค่ะ
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ค่ะ ช่วย
ช่วย อ๋อ ช่วย เราได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดพื้นที่ได้ดีมากนะครับ สามารถใช้รถ พ่วงข้างหรือรถซาเล้ง มาเก็บได้ครับ ไม่ต้องหอบไม่ต้องแบกไป เป็นการจัดการที่ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะดู แปลงหญ้าอีกด้านนี้นะครับ สวยงามมากครับเนี่ย ก็ได้ข่าวว่า พี่เขาก็ มีการแบ่งท่อนพันธุ์แพงโกล่าด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจก็ ติดตามตามหมายเลขด้านล่างเลยนะครับ
ปลูกถึงตรงนี้ค่ะ
ถึงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย น้องมะปรางรู้ไหม
ก็หลายไร่ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ากี่ไร่
<laughs> น้องมะปรางว่าก็หลายไร่นะครับ ตาม รั้วรอบขอบชิดเนี่ยก็ประมาณ ผมก็ประมาณไม่ถูกเยอะเสียเหลือเกิน นี่ก็เป็นแปลงที่ได้ตัดไปแล้วนะครับ
ให้พ่อคิดถ่ายเอง
ได้ตัดไปแล้ว ให้วัว นั่นนะครับวัวแดงๆนั่นแหละ
หลามพ่อแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูวัวกัน
เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวก็อยาก
ตอนนี้เราก็
มองจะเป็น
เดินไปนะครับ ต้องขอบคุณน้องมะปรางและทีมงานนะครับ ป้าลูกๆไปเดิน
ปะลูกๆปะ
ไปด้านไหนครับทีนี้ ไปทางไหนหรือกลับทางเก่าไหม
ทางเดิม
ทางเดิมก็ได้
กลับทางเดิมนะครับโอเค ทีนี้เราก็จะมาดู แปลงหญ้าของน้องมะปรางนะครับ
ค่ะ
น้องปางจะทำอะไรครับเนี่ยตอนนี้
จะมาเตรียมตัว กวาดหญ้าให้วัวนะคะ เพราะว่าคุณพ่อกำลังเริ่มตัด
ครับพี่อุ๊ดก็จะตัดหญ้าแล้วครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็น้องมะปรางก็จะทำการกวาดนะครับ เราจะไม่เข้าไปใกล้นะครับ
และการสอนของพี่อุ๊ดสอนให้เด็กมีความกล้าคิดกล้าทำและก็จะได้ ไม่อะไรครับไม่เหนื่อยต่อการทำงานแบบนี้เป็นภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กในอนาคต เสียงอาจจะรบกวนนะครับ นี่ครับถ้าหากเรามาสั่งซื้อหญ้าแพงโกล่าก็ ตัดเองกิโลละ6 บาท ถ้าให้ตัดให้ก็กิโลละ5 บาทนะครับ รายได้ดีกว่าการทำนาเยอะแยะเป็นไหนๆ
น้องพร้อมก็จะมาช่วยนะครับโดยการ ถือคาดนะครับถือคาดมาช่วยกัน เดี๋ยวรอพ่ออุ๊ดเกี่ยวก่อน ตัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดู ว่าเด็กๆมีความสามารถ แบบใดที่จะช่วยเราทำงานได้ วันนี้เราจะมาช่วยพ่ออุ๊ดใช่ไหมครับ น้องพร้อมบอกว่าครับผม มาช่วยแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยแบบไหน ช่วยสร้างปัญหา หรือแบบใดนะครับ ส่วนนี้น้องมะปรางก็ เป็นคนที่เคยทำมาแล้วแต่ว่าน้องพร้อมก็ยังไม่เคยทำ รอสักหน่อยครับเดี๋ยวรอให้พี่อุ๊ด ตัดเสร็จก่อน เดี๋ยวรอตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยจะให้เด็กๆเก็บเกี่ยวนะครับรอสักครู่เมื่อ พี่อุ๊ดตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเราเก็บหญ้าช่วยกัน
ไปมาดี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 
ครับ เด็กๆก็ขับซาเล้งนะครับ
ตรงนี้แหละ
ช่วย ครูอุ๊ดเราหรือพี่อุ๊ดของเรานะครับ
ตรงนี้ก่อนเหรอ
ตัดหญ้า แพงโกล่าเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมากวาด พ่อหอบตรงไหนน่ะ
เลี้ยงได้จักตัวเนี่ย11 ตัว
11 ตัว
ถ้าจะเกิดมาเป็น12ใช่ไหม
ไป16ไป16
โอ้โหเป็น16ตัว17ตัวเลย ครับน้องมะปรางก็ กวาดก่อน ทีนี้ น้องพร้อมก็ ช่วยกันทำงานนะครับ แปลงนี้ประมาณกี่ไร่นี่ครับพี่วุฒิ
อะไร
5ไร่
แปลงนี้3 ไร่ฮะ
แปลงนี้3ไร่นะครับจ้า
ไปบน
2
ทางที่เราไปดูมาเมื่อกี้ก็2ไร่นะครับแปลงที่สวยๆ
พ่อบอกว่าร้อน
โคตรร้อนเลยเหรอครับ นี่ก็ตัดง่ายๆครับ ตัดเสร็จแล้วก็เก็บกวาด
ไปไหนต่อ
หญ้าแพงโกล่านี้มันมีโปรตีนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่โอ๊ต
4%
4%
4
14 14% ครับ ดูน้องเปรมครับขับรถเด็กๆมีภูมิต้านทานเยอะครับ ขับรถได้ แต่เกียร์ว่างนะครับ น้องพร้อมก็แข็งขันครับแข็งขันมากเลย ช่วยกันทำครับช่วยกันทำเก็บกวาดขึ้น เดี๋ยว ก็อูดมา
ฮะ
หอบขึ้นครับเราแค่ กวาดเข้ามากองไว้ เหนื่อยไหมครับน้องพร้อม สายหัวเลยครับไม่เหนื่อยครับแต่ว่าหายใจรุนแรงมาก เหงื่อก็ออกครับ นี่ครับผมจะ
ขอตรงไหนอีกนะ
ทำให้เด็กๆมีภูมิคุ้มกัน ให้รู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยขนาดไหน
ดูจีนุนมายืนรอแล้ว
นะครับน้องมะปรางว่ากินนวลมายืนรอเราแล้ว โอ้นะครับน่าจะเห็นไหม
ไม่ครอบแล้ว
หญ้าเนเปียบังครับอาจจะไม่เห็นก็ได้
อุ้มแล้วนะหอบแล้วนะ
น้องกินนวลมายืนรอแล้ว นี่ครับก็ได้ตัดไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะ เก็บขึ้นรถ ครับช่วยกันหอบช่วยกันทำงาน
กวาดเลย
กวาดเลยครับกวาดเลยครับน้องพร้อม
กวาดละ
เอ้ยไปไหนอีกเนี่ย
ดูครับน้องเปรม น้องเปรมจะขับรถแล้ว
แปลงมันทำแค่2 รอบ เนี่ยที่มันไม่สม่ำเสมอ
เลมอน
ที่ไม่สม่ำเสมอนะครับแต่ก็ยังได้ผลดีขนาดนี้
พ่อดูเลมอนมอง เลมอนมอง
เด็กๆก็เรียกวัวละ เป็นการ เลี้ยงวัวแบบสมัยใหม่นะครับ เป็นแบบง่ายๆไม่ต้องขยัน คำว่าไม่ต้องขยันนั้นก็คือว่า เราไม่ต้องเดินตามวัวไป เพื่อที่จะหาแหล่ง อาหาร เราก็เลี้ยงแบบขังคอกหรือการปล่อยขัง
ไปเลย
แล้วก็ตัดหญ้าใส่ให้กินแค่นั้น เป็นการทำอะไรที่ง่ายๆครับ อยู่ที่การจัดการของเรา เราจะจัดการแบบไหน
พ่อเดี๋ยวผม
แบบไหนที่จะเหนื่อยหรือจะ เบาแรง เราก็คิดก็ทำไปนะครับ
ไปแล้ว
นี่เราก็จะเสนอแนวทางการ
ขับไปเลย
เลี้ยงวัวแบบง่ายๆ การทำฟาร์มแบบง่ายๆ เพื่อที่จะเป็นแนวทางของเกษตรกร ต่อไปนะครับ
แข็งไง
เด็ก
ม้วนแล้วเล็กน้อยอ่ะ
ๆก็สนุกสนานนะครับ ได้เจอเพื่อนๆ เป็นอะไรที่สนุกสนานแบบว่า เราก็ดึงออกจากโทรศัพท์ เพราะว่าเด็กๆช่วงนี้ โทรศัพท์นี้จะเป็นเพื่อน80%ถึง90%เมื่อมีกิจกรรมแบบนี้ ลูกหลานของเราก็จะออกจาก โทรศัพท์ได้โดยปริยายนะครับ
เดี๋ยวมันเอา แรง
ไม่ต้องไปเล่นโทรศัพท์มากมาย
ขับไปเลยพ่อ ขับไปเลยเหรอ
หนักนะครับ
ทีนี้ น้องปังจะสตาร์ทรถแล้วครับ ไปได้หรือไม่ เอาลิกๆเด็กๆเอาครับเอาครับ ออกแล้ว
อันนี้เกียร์หนึ่งนะ ไม่เกียร์ว่างอยู่เกียร์สองเกียร์หนึ่งแล้ว
นะครับ พี่ปังจะ ขับรถขับได้หรือไม่ได้ แต่ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเป็นลูก ชาวนา ไปแล้วโก้โก้
ไปตรงไหนเนี่ย
ไปเราก็เดินตามไปครับเราเดินตามไป นี่ครับความสามารถของเด็กๆเด็กในเมืองอาจจะไม่เคยเจอ แต่ว่าเด็กบ้านนอกเจอแน่นอน สร้างภูมิคุ้มกันให้ รถติดออกก็ <laughs> ขี้ตมดีดมาครับใส่น้องพร้อมเลย
เกียร์หนึ่ง
โดนไหมลูก เดี๋ยวเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน
เกียร์หนึ่งแรง
<laughs> ขี้ตมดีดขึ้นครับ
รอก่อนรอก่อน
ไปให้แม่เอาออกให้ไปลูกไป
เดี๋ยวดัน
ไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอเค ขึ้นไปแล้วครับน่าจะเอาไปให้วัวที่คอกนะครับ น้องพร้อมก็ได้ฝึกหัดทำงานนะครับ ฝึกหัดเป็นลูกชาวไร่ชาวนา เกือบจะเต็มตัวแล้วเหลือแต่จะไปทำที่ บ้านของเราเองตอนนี้ก็ลอง ผิดลองถูกกับ พี่อู๊ดก่อนครับ เก่งมากลูกเก่งมากครับเก่งมากเด็กๆช่วยกันทำงานครับ หญ้าแพงโกล่า ได้ยินว่าไม่คายเท่าไหร่นะครับ น้องเปรมก็ขับรถเสร็จแล้วก็มาช่วยกันหอบเหมือนเดิม ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เพื่อที่จะเสร็จ เรียบร้อย ได้ยินว่าจะพากัน ไปไหนต่อครับเนี่ยเสร็จแล้วจะไปไหนต่อกันครับ ไม่ตอบน่าจะมีอะไรต่อก็ไม่รู้นะครับได้ยินว่าจะ
บอลวะ
<laughs> ว่าจะไปแข่งบอลครับแข่งเตะบอลกัน สนุกสนานครับเด็กก็เหมือนเราจังหวะแต่ก่อนนั้นขึ้นเล่นกองฟางนะครับ
หญ้านี้ไม่คายนี่
หญ้านี้ไม่คายนะครับ
มันคัน
ยืนยันจาก
แป๊บเดียวมัน
ครูพี่อุ๊ด
ไม่เหมือนกับหญ้า
ไม่เหมือน
มันไม่ใช่หญ้าขนนะครับเนี่ยถ้าเป็นหญ้าขนเนี่ย หอบไม่ได้
คัน
หญ้าเนเปียนี้ก็คันใช่ไหม
ใส่เสื้อแขนสั้นไม่ได้เลย นี่เปียคัน
เนเปียก็คันนะครับ
นี่เปีย
แต่ว่าในเตรียมจะบอก
บาทสิครับเพราะว่ามันเป็นคล้ายกับต้นอ้อย
มันมีตัวมัน
เป็นต้นกล้วยด้วย นี่ครับเป็นการปลูก หญ้าเลี้ยงวัว ก็โดยใช้ พื้นที่นานะครับมาปรับเปลี่ยนเป็นแปลงหญ้า พี่อุ๊ด เปรียบเทียบกันว่าการทำนาเนี่ยกับการปลูกหญ้าเนี่ยตัวไหนดีกว่ากัน ปลูกหญ้า
เก็บเกี่ยวได้หลายปี10 กว่าปี
มาแล้ว
เลยครับพี่อุ๊ดก็แนะนำว่า ปลูกหญ้าดีกว่าทำนานะครับเนื่องจากเราปลูก
10 กว่าปีกว่า
ขายได้ด้วย
แค่ครั้งเดียว
จะได้ต้นหญ้า หลายปีกว่าจะได้ต้นหญ้าแบบเนี้ย
ขายได้กัน ขายได้เยอะนะ
แล้วก็หญ้าเราก็ขายได้นะครับกิโลละ5
ต้องปลูกผัก
บาท
โอ้
แต่ถ้าว่าให้ตัดเองก็เป็นกิโลละ
ระวังเริ่ม
5 บาท
6 บาท 5 บาทนี่แหละสลับกันไปสลับกันมา ได้ผลเร็วกว่า
ใส่ไหมไหมใส่ไหม
การทำนา เรากำหนดราคาเองไม่ได้นะครับ เกี่ยวปุ๊บ เข้าไปที่โรงสีเขาให้ราคาเรากี่บาท เราก็ต้องขายตามเขานะครับ แต่นี่
พ่อทำไม
เรากำหนดราคาเองได้
หน่วยนู้นทำไมมันทำง่ายกับหน่วยเนี้ย
เราพอใจขายถูกก็ขายได้ ขายแพงก็
แบบมันใช้เหยียบแล้วมัน
ขายได้นะครับบางทีเผื่อลูกค้า
สบาย
พูดถูกอกถูกใจกันแต่ก็มีราคา กลางที่ประเมินไว้ว่ากิโลละ5 บาท 6 บาท ทีนี้เสร็จแล้วก็จะ ขึ้นไปเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวรัดก่อนรัดก่อนรัดก่อน
จับเชือกไว้ เตรียมเก็บงานนะข้างหลังนะ
เดี๋ยว
จับเชือกไว้
ไป ระวังมือนะ ไป
เร็วเร็ว
ต้องรับไป
ไป
ครับ
เว้ย
ก็พาเด็กมาดูวัวเข้าคอกนะครับตอนนี้
ธันวา
วิ่งไปแล้วครับคอกใครคอกมันแล้ว
ธันวา
เอาโอ้โห
โอ้
เด็กๆเล็กๆ
โอ้
ลบด้วยลูก
ธันวา
สนุกสนานเลยนะครับ
ไป มาเร็วกระป๋องมาเร็วกระป๋องกระป๋องมาเร็วมากินแล้วกระป๋องเอากระป๋องไม่มากิน
เข้าคอกดีกว่า
พนักงานกระป๋องมาแล้วกระป๋องมา
เอามาแล้วลูก
เอา เดียวเลยบัดนี้ยังไงนี่มอมมอมมอม
นะครับพี่อุ๊ดกำลังไล่เข้าคอกอยู่
เอาไม้ไปตีมัน
มอมเข้าคอก
มอม เอาไปเร็ว
ก็ให้หญ้าไว้แล้วที่รางให้อาหารนะครับตอนนี้พี่อุ๊ดก็ไล่เข้าคอกแต่ละตัว ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ก็เหนื่อยนะครับในการดูแลวัวกันแบบนี้
ไปไปไป
อันนี้เจ้าตัวอะไรครับเนี่ย
ชื่อว่าฉลามค่ะ
เจ้าฉลาม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉลาม
ชื่ออะไรวะ
ฉลาม
สมวก
สมวก
ฉลามน้องสมวก
ฉลามน้องสมวก
ไม่ฉลามโดนขายแล้ว
อ๋อฉลามอีกตัวนึงเอานี่ฉลามไม่ใช่เหรอ
ไม่ฉลามโดนขายแล้ว
ฉมวกเหรอ
เออ นั้นสายฟ้า
ไอ้สายฟ้านี้มอม
กินน้ำแข็ง โอ้
ไป เฮ้ย
เป็นการทำเกษตรง่ายๆนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆ เลี้ยงแบบ
พ่อไปแล้วไปแล้ว
กึ่งยืนโรง หรือไม่รู้จะเรียกคำศัพท์ว่าอย่างไร
เฮ้ยชะมวด
เลี้ยงแบบไร่ทุ่งก็ไม่ใช่
ชะมวด ตี
เลี้ยงแบบยืนโรงก็ไม่ใช่ ก็มันมีศัพท์ของแต่ละศัพท์นะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆ ทำคอกแบบง่ายๆ
โรบัส
เพื่อที่เราจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ
รับได้
นี่ก็เป็น ฟาร์มของครูอุ๊ดครูชัยพรนะครับ
เอาแก้ว
หรือพี่อุ๊ดของเรา
นั่นน่ะเอาแก้ว
ฟาร์มนี้ตั้งอยู่ที่ หนองดินเหลืองนะครับ อำเภอนาโดน จังหวัดสารคามนะครับ
ไปเร็ว
มาละมาละกำลังพยายามจะไล่เข้าคอกให้
เอาอันนี้ ไอ้อะไรเนี่ย
ครบทุกตัวนะครับ
ชมวก
ฉมวกเป็นลูกของหมก
ก็คงจะ
เป็นน้องของฉลาม
รอเข้าคอกหมดทุกตัว ถึงจะได้พักผ่อนได้
น้องของไอ้
เพราะว่าเรากลัวที่จะ
ไป เข้าคอก
ออกคอก ไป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 เข้าไปแล้วครับ เข้าคอกกันทุกตัวแล้ว เรียบร้อยครับ พี่อุ๊ดก็จะปิดคอกไว้แล้ว
แล้วนุ่นไปไหน
ไอ้ยังขึ้นรถรับ
นู่น
ทีนี้ก็ เด็กๆก็จะ ขึ้นรถรับส่งนะครับ จะไปทางไหน เดี๋ยวรอก่อนครับ รอก่อน รอพระอุ๊ดก่อน ได้ครับได้ เข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน
เป็นแล้วอันนี้ล่ะ ไปจะขับนะ
เอาหญ้าเข้าไป
เลย
ไปครับ ไปไป จับดีๆนะครับ
ไปเลย ไปเลย
ไปไหนไปรอทางนู้นนะ
จับดีๆนะ ทีนี้
ยึบ
เปมขึ้นไปนั่งดีๆลูกขึ้นไปนั่งดีๆ เดี๋ยวพี่ประปางจะแว้นไป จับดีๆนะครับ เบาๆไปไป ไปได้ครับไปได้
เอ๊ะมันต้องเกียร์หนึ่งหรือเปล่า
ขึ้นเกียร์หนึ่งพอ
เด็ก
ได้ไหม
เก้า
อ้าว ไปครับ ไป เบาๆเบาๆนี่ครับลูกชาวนา มีภูมิคุ้มกันแบบนี้แหละ
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ ไปแล้ว